อำนาจนารายณ์ทรงครุฑ ให้รอดพ้นจากอำนาจผี วันนี้หมอก็จะมาเล่าถึงเรื่อง ลูกศิษย์คนหนึ่ง ที่ได้ห้อย นารายณ์ทรงครุฑ ที่หมอได้ปลุกเสกไว้เป็นประจำ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้ว หมอไม่ได้นำมาเล่า เพราะว่า ยังไม่ได้ทำ จัดรายการขึ้น ตอนนี้หมอทำจัดรายการขึ้นเรื่องเล่า ประสบการณ์วัตถุมงคล ประสบการณ์ของหมอ ประสบการณ์ของลูกศิษย์และประสบการณ์ต่างๆที่หมอได้ผ่านประจนมา จะนำมาเล่าเพื่อเป็นความรู้ เพื่อให้ทุกคนได้ระลึกว่า สิ่งที่เกิดต่างๆเกิดเพราะเหตุผลอะไร เกิดเพราะสิ่งไหน วันนี้ หมอก็จะมาเล่าอำนาจนารายณ์ทรงครุฑ ให้รอดพ้นจากอำนาจผี เรื่องเกิดที่กทมครับ เขาไปเที่ยว กับแฟน ที่พัทยา คนที่เล่า หรือว่าคนที่ส่งข้อความมาหาหมอ เป็นลูกศิษย์หมอ เป็นผู้ชาย ได้พาแฟนไปหาเที่ยว ในพัทยา เมื่อเล่นก็ได้ไปนอนพัก ในโรงแรม คืนแรกไม่เป็นไร คืนที่สอง แฟนบอกว่ารู้สึกใจสั่น รู้สึก ร้อนรนตามตัวขนลุกตลอด เวลาไปเข้าห้องน้ำ รู้สึกว่ามีคนแอบมอง เมื่อเขาได้รับฟังแฟนพูดอย่างนั้น เขาก็คิดว่าโรงแรม ไม่น่าจะมีใครมามอง เพราะเป็นกำแพงหมด ปิดสนิท เงียบ ไม่มีเสียงภายนอกและภายใน ไม่มีเสียงภายนอกเข้ามา และภายในออกไป พอเขาพูดจบ แฟนเขา ก็รับฟังอยู่เงียบๆ แต่เขามองดูแฟนเขาแล้ว รู้สึกว่า แววตาหวาดกลัว สีหน้าแทบจะไม่มีเลือด เขาก็เลยคิดในใจว่าถ้าคืนนี้ไม่ดีขึ้น พรุ่งนี้ ก็จะกลับเลยไม่เที่ยวแล้ว รู้สึกว่าแฟนจะหวาดกลัวมาก เพราะว่าเวลาที่เขาพูดขนจะลุกตลอด พอกำดูที่คอ ก็ฉกคิดได้ว่าลืมเอานารายณ์ทรงครุฑของหมอให้ มาด้วย แขวนไว้บนบ้านตอนอาบน้ำ ยิ่งใจคอไม่ดี แต่ก็อธิษฐานจิตว่า ขอให้ผ่านคืนนี้ ไปด้วยดี พอตกกลางคืน แฟนเขา รู้สึกผวาตลอด รู้สึกผวาตื่น และก็ มองซ้ายมองขวาอยู่เป็นประจำ ไม่เป็นอันนอน เขาต้องตื่นบ่อยๆ เพราะแฟนกระตุกแล้วก็ลุกขึ้นมานั่ง เขาก็ลุกขึ้นมานั่งตาม แล้วก็กอดแฟนเขา และให้กำลังใจว่าคงไม่มีอะไรหรอก แต่เขามองแฟนเขาแล้ว ไม่เหมือนเดิม เปลี่ยนไปจากเดิมมาก แต่เขาก็เก็บลึกๆไว้ในใจ เพราะว่า ไม่กล้าพูดให้แฟน ได้ยิน กลัวแฟนกลัวเข้าไปใหญ่อีก เขาก็เลยบอกว่า นอน นอนเถอะไม่มีอะไรหรอก พรุ่งนี้เดี๋ยวจะพากลับแต่เช้า ไม่เที่ยวแล้ว เอาไว้มาเที่ยวอีก แฟนเขาก็ผงกหน้า แต่ไม่พูดจาอะไร สายตามองต่ำ พอถึงพรุ่งนี้เขาก็รีบเก็บของ แล้วก็เดินทางกลับ พอเดินทางกลับ แฟนก็บ่น ปวดหัว เวียนหัวอยู่เป็นประจำตลอดทาง และแน่นหน้าอก แต่ส่วนมากจะบอกว่าเวียนหัว เหนื่อย อยากนอน และแน่นหน้าอก ผมก็ไม่ได้คิดอะไร ผมว่าจะทักหาหมอ แต่ก็ฉกคิดว่าคงไม่มีอะไรหรอก เพราะว่าเมื่อคืน แฟนคงไม่ได้นอน ก็เลยเวียนหัวและแน่นหน้าอก อีกอย่าง ถึงเป็นแบบนั้น ก็คงต่างที่ เพราะว่านานๆทีผมจะพาแฟนไปเที่ยวต่างจังหวัด หรือว่ารอบในกรุงเทพ ก็คงจะต่างสถานที่ จึงนอนไม่หลับ จึงรู้สึกอาการแปลกๆ พอกลับมาถึงบ้าน ผมก็ถามว่าไปหาหมอไหม แฟนก็เงียบ ไม่พูดจา ไม่มองตา และก็เดินเข้าบ้าน ผมก็สงสัยว่า ขับรถมาบ่นตลอดทาง แต่ทำไมตอนนี้เงียบและไม่สบตา แฟนเขาก็เดินเข้าไปในห้อง ผมก็เดินตาม พอผมเดินตาม แฟนเข้าไปในห้องปิดประตู ผมก็เลยมองไปเห็นองค์นารายณ์ทรงครุฑ ที่หมอให้บูชาตั้งแต่ปีที่แล้ว หมอก็อาจจะเล่าติดขัดหน่อยนะครับเพราะว่าหมออ่านจากข้อความที่เขาพิมพ์มานะครับบางทีเขาพิมพ์ผิดหรือว่าพิมพ์ กำกวมนะครับหมอก็ต้องเอามาเรียบเรียงใหม่ ก็ไม่ได้อ่านไว้ล่วงหน้านะครับก็มาอ่านให้ทุกคนได้ฟังเลยนะครับ เมื่อผมเดินไปหยิบองค์นารายณ์ทรงครุฑ แขวนคอแล้ว ผมก็เดินเข้าไปตามแฟนที่ห้อง พอผมเดินเข้าไป ผมก็บอกว่าเป็นอะไรไหม ไปหาหมอไหม ยังแน่นหน้าอกหรือเปล่ายังเวียนหัวอยู่ไหม ก็ไม่มีเสียงตอบรับ แฟนก็นอน คว่ำหน้า เอาศีรษะคว่ำลงในหมอน ไม่ไหวติงไม่พูดไม่จาผมก็สงสัย ผมก็พูดอีกครั้งว่าเอาอะไรไหมไปหาหมอไหม เอาน้ำส้มไหมก็ไม่มีเสียงตอบรับได้ยินแต่เสียงหายใจคืดคืดมันแปลกๆหายใจเสียงดัง ผมก็เลยเดินเข้าไป ไปเขย่าแฟนว่า เป็นอะไรไหม เป็นอะไรเนี่ย เมื่อกี้ยังคุยกันดีๆเลย ก็เงียบ แต่ก็ได้ยินเสียงหายใจแรงขึ้นแรงขึ้น ผมก็ตกใจผมก็ยิ่งเขย่าแล้วก็พยายาม เอามือ ดึงให้แฟนนอนหงายเพราะว่าคว่ำหน้ากลัวแฟนหายใจไม่ออก เป็นอะไรค่อยจะพาไปหาหมออีกครั้งหนึ่ง แต่ไม่ทันที่ผมจะเอาแฟน พลิกขึ้นมานอนหงาย แฟนก็ทะลึ่งพรวดลุกขึ้นมานั่งทันที แล้วก็บีบคอผม ตาขวาง พอมือสัมผัสมาถึงคอผม กับกรีดร้อง ดังโอ้ยเป็นเสียงผู้ชายเสียงดังโอ้ยหลายครั้งจนปล่อยมือแล้วก็ กระโดดสุดตัวจนไปอัดเข้าที่กำแพงห้อง และไปกองอยู่ตรงมุมห้อง และนั่งกอดเข่า ไม่พูดไม่จา ตาขวางมองซ้ายมองขวา ผมก็เลยว่าเป็นอะไรอ่ะ ตัวเองเป็นอะไร แต่ไม่พูดไม่มีเสียงตอบรับ มีเสียงดังเหมือนผู้ชายที่พูดออกมาจากเขาว่า มึงอย่ามายุ่งกับกูมึงมายุ่งกับกูทำไม แฟนก็ว่า คงไม่ใช่แล้วคงไม่ใช่แฟนของผมแล้ว ผมก็เลยถามไปว่า มึงเป็นใครมึงมาแต่ไหน เขาก็บอกว่า เขาเอากูมาปล่อยไว้โรงแรมตรงที่มึงไปนอน กูเห็นไอ้นี่มันสวยกูก็เลยติดตามมันมา มึงอย่าเข้ามายุ่งกูจะเอามันไปอยู่ด้วยกูจะเอามันไปเป็นเมียกู ผมได้ยินอย่างนั้น ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแต่ผมก็ฉกคิดได้ว่าเมื่อตะกี้ มันบีบคอผม สงสัยมันจะมือมันไปถูกองค์นารายณ์ทรงครุฑ ที่ได้บูชากับหมอมาเมื่อปีที่แล้ว มันถึงกระโดดเผงไปชนกำแพง และไปนั่งทรุดอยู่ที่มุมห้อง ผมก็เลยเอาสร้อยออกจากคอและยื่นออกไปข้างหน้า เอายื่นไปใกล้มัน มันร้องลั่นผมก็ตกใจเหมือนกันเพราะมันร้องเสียงดังมาก ร้องแบบคนแหกปากเจ็บปวดอะไรอย่างนั้น ผมก็เลยได้ใจผมก็นึกถึงคำหมอว่า อย่าเอาสร้อยไปแขวนคอมัน เพราะว่ามันอาจจะดึงหรือว่าอาจจะดิ้นขาดได้ เดี๋ยวองค์นารายณ์ทรงครุฑ จะไม่คงเหมือนเดิม ผมก็เลยรีบ ออกมาปิดประตูห้องแล้วก็ล็อก และผมก็วิ่งไปจับที่ กุญแจที่ผมแขวนไว้และรีบ ไปเอาน้ำใส่ขันมา และเอาองค์นารายณ์ทรงครุฑลงแช่กวนเหมือนหมอบอก และท่องคาถา พุทธนังธัมมนัง สังฆนังนารายณ์ทรงครุฑ หิมะมะมังพันเตสา เมื่อผมท่องเสร็จ ผมก็เอาองค์ นารายณ์ทรงครุฑแขวนคอไว้เหมือนเดิมรีบเอากุญแจเปิดประตูห้องและผลักเข้าไป ยังโชคดีครับแฟนผมยังนั่งอยู่ตรงเดิมและก็ตาขวางเหมือนเดิมตาเหม่อลอยนั่งกอดเข่าอยู่ แล้วก็คางฮือฮือเสียงเป็นเสียงผู้ชาย ผมก็ได้ยกขันขึ้นใส่หัวและเอาน้ำมนต์ที่ได้ทำตามที่หมอบอก สะบัดใส่เสียงมันกรีดร้องหันหน้าเข้าหากำแพง เอาข้างหลังมาหาผม ผมได้ใจผมก็บอกว่ามึงออกไป มึงจะตามมาทำไม ใครไปทำอะไรให้มึง แฟนผมไม่เคยทำอะไรให้ออกไปซะ ผมก็สะบัดมันก็ร้องผมก็สวัดมันก็ร้องทีนี้ผมได้ใจ ผมก็ไม่กลัวเอามือข้างหนึ่งกำองค์นารายณ์ทรงครุฑที่คอแน่น ผมก็เดินเข้าไป แล้วก็ยกขันน้ำขึ้น แล้วก็เท พอน้ำสัมผัสที่ศีรษะแฟนผมกรีดร้องแบบน่ากลัวเสียงดังจน ผมไม่ได้ยินเสียงจากภายนอกเพราะเป็นห้องด้วย พอน้ำมนต์หมดก็สิ้นเสียงแฟนของผม ดูแล้วก็เหมือนหน้าหมดสติผมก็เลยรีบวางขัน แล้วก็ปล่อยมือออกจากองค์นารายณ์ทรงครุฑที่คอ แล้วก็รีบอุ้มเขา ออกมาข้างนอกเปิดพัดลมใส่ เอาน้ำมาเช็ดตามตัว ก็ประมาณ10 นาทีครับ เขาก็ได้สติขึ้นมา ผมก็ถามไม่รู้เรื่อง เขารู้เรื่องแต่ว่าเมื่อวานเขายืนคุยกับผมอยู่ที่หน้าห้องน้ำที่เขารู้สึกแปลกๆ แต่หลังจากนั้น เขารู้สึกมีลมเย็นๆมากระทบร่าง รู้สึกเหมือนหมดสติ พอผมถามว่าตอนบ่น ที่รถตอนขับมาบอกว่าเจ็บหน้าอก ปวดหัวเวียนหัว เขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องเขาไม่ได้พูด ตอนเข้ามาในห้อง เป็นเสียงกรีดร้องผู้ชาย ที่พูดออกมาเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้เรื่องเขาเพิ่งมารู้เรื่องตอนตื่นรู้สึกว่าตัวเองเปียกไปหมดและก็เห็นแฟนนั่งอยู่ และก็งงๆเพราะว่าที่เขานอนอยู่เป็นบ้านของเขาเองเขามาได้ยังไง ผมก็ยังแปลกใจถึงทุกวันนี้ครับนี่คือประสบการณ์ของผม ที่ผม ได้มีประสบการณ์กับองค์นารายณ์ทรงครุฑที่ได้บูชากับหมอ ผมเก็บไว้อย่างดีครับขึ้นคอตลอด ตอนนี้ผมเลี่ยมทองเรียบร้อยผมไม่ให้ใครครับ ผมไปเล่าให้เพื่อนที่ทำงานฟังด้วยกัน เพื่อนที่ทำงานเขาก็อยากบูชาครับเขาอยากได้เป็นข้าราชการเหมือนกันกับผมแต่ผมไม่ให้หรอกครับ ให้ตายผมก็ไม่ให้เพราะว่า ผมได้ประสบเจอมากับตัวเอง ถ้าไม่มีองค์นารายณ์ทรงครุฑของหมอ ผมไม่รู้จะพึ่งใครตอนนั้น ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงจะช่วยแฟนผมได้ไหม เพราะว่า ตั้งแต่เกิดมาผมก็ไม่เคยเจอครับนี่เป็นประสบการณ์ครั้งเดียว ที่ผมเกิดความมหัศจรรย์มาก ผมเชื่อหมอผมเก็บไว้อย่างดีครับ คนอื่นผมไม่รู้แต่ผมอยากฝากคนอื่นไว้ว่า จงเก็บรักษาไว้ให้ดี จงอย่าให้หายจงอย่าให้ใครไปเพราะว่า มันดีจริงๆครับผมประสบมาด้วยตัวเอง วัตถุมงคลมีมากครับแต่จะเห็นผลหรือเกิดประสบการณ์ช่วยเราได้จริงๆมีน้อยครับผมก็มีอยู่ครึ่งบ้านเอาเป็นว่าผมไม่ขอพูดครับ แต่วัตถุมงคลของหมอดีจริงๆครับผมนับถือผมเชื่อสุดใจสนิทเลยครับ หมอก็เลยว่า ดีแล้ว เก็บไว้ดีๆนะอย่าให้หายอย่าให้ใครล่ะ มีแค่20องค์เอง เก็บไว้ให้ลูกหลาน เขาบอกว่าครับขอบคุณครับ ขอความกรุณาให้หมอนำเรื่องของผมไปเล่าด้วยนะครับ คนอื่นจะได้เห็นคุณค่าและเก็บรักษาไว้อย่างดีเหมือนผมในตอนนี้ครับ เมื่อก่อนผมก็ไม่ค่อยเชื่อห้อยบ้างไม่ห้อยบ้าง แต่ทุกครั้งผมก็ห้อยครับเวลามีข้าราชการออกสายตรวจ ออกข้าราชการต่างๆ แต่ตอนที่ผมไปเที่ยวผมลืมแต่ก็ยังดีครับที่ผมตัดสินใจกลับมาบ้าน และ ฉกคิดได้ใส่องค์นารายณ์ทรงครุฑที่คอและแฟนผมมาบีบ ก็ส่งเสียงร้อง ผมก็ฉกคิดได้ว่าจะทำอะไรต่อฉกคิดคำพูดของหมอที่ฝากไว้ตอนไปบูชา ขอบคุณหมอมากนะครับ ที่ช่วยดูแลผมและภรรยาผมให้แคล้วคลาดปลอดภัยครับ ขอบคุณครับ สำหรับวันนี้หมอก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ หมอจะนำเรื่องราวต่างๆ ที่ลูกศิษย์ส่งมา เล่าให้ฟังอีกนะครับ ใครที่มีเรื่องเกี่ยวกับวัตถุมงคลหมอ ตะกรุดหรือสิ่งต่างๆ ที่ได้บูชาจากหมอไป เกิดประสบการณ์ต่างๆ ก็ส่งมาได้เลยนะครับ หมอจะนำมาเล่า และช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ทางช่อง YouTube แล้วก็ทาง เพจหมอโอถอนคุณไสยนะครับสำหรับวันนี้หมอขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ